สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวที่ผมเมนที่สุดใน Killer แล้วกัน เอาจริงก็ไม่ได้เล่นตัวตลกมานานมากแล้วนะ แต่เอาจริงอ่ะ คือตัวตลกเป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดเลย คือไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill หรือว่าการเดินไล่อ่ะ คือมันครบเครื่องเว้ย แล้วแบบผมชอบเป็น main อันดับหนึ่งเลย เอาจริงๆตัวตลกเนี่ยครับ เดี๋ยวตัดเข้าเกมเลยแล้วกัน โห ด่านเกม ด่านนี้มาเยอะนะ แต่ว่า เป็นตัวตลกอ่ะ มันก็ฉีกไปไหนได้ไม่ไกลหรอก แต่มาเยอะดิ มันไม่ค่อยดีกับนิ้วแดงเราเท่าไหร่อ่ะ มันก็แบบว่าฉีกเปไม้เปไม้ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีกระทืบไม่ไว เจอแล้วนะ เจอแบบไวเลย <laughs> ทำทรงเนียน ยังโหดเหมือนเดิม ผมตอนแรกผมอะตอนแข่ง แข่งใช่ป่ะ ตัวตลกเนี่ยผมเป็นตัวที่มีสถิติแบบว่า แทบจะไร้พ่ายเลยอะ แบบว่าไม่ค่อยแพ้ใครเลย ถ้าหยิบตัวตลกไปอะ เมื่อก่อนนะ เป็นตัวตลกกับกระต่ายนี่แหละ กระต่ายควันแดง เมื่อก่อนโกง แบบว่าเวลาเล่นก็ต้องแบบหาซื้อ skin skin ไหนโหดวะ นี่แหละ skin ซานต้านี่โหดสุด ดูดุดันสำหรับตัวผม สวย ทำได้ดี เคลียร์ไม้ก่อนแล้วกัน มีคนนึงมาช่วยอย่างนั้นเหรอ <laughs> พังอันนี้ไปแบบใจเอ๋เลย อะโชเด เฮ้ย ตึงจังอะ มันเป็นเทคนิคนะครับสำหรับตลก เมื่อก่อนมีหก ผมโอ้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะ เล่น เล่นบ่อยๆก็ตั้งแต่แบบที่นิ้วแดงเป็นหก หกขวดอะ วัด เทคนิคของผมก็คือห้ามปานิ้วแดงไม่โดนก็คือปาลงพื้นก่อนอะให้มันติดหนืดก่อน แล้วโอกาสที่เราจะปาติดตัวมันง่ายกว่าเว้ย แล้วก็กด กดขวดต่ำๆหน่อย แค่นี้ก็ได้แล้ว พูดซะเยอะ พูดซะเยอะต้องบรรจง มัวแต่พูดไงไม่ได้โฟกัส เอาจริงผมก็แบบว่า ไอ้พวกตัว skill ที่ปาปาเงี้ยผมปาไม่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยไง พอมาเป็นตัวหลกที่มันเดิน สี่จุดหก อะไรเงี้ย โอ้โห แล้วนิ้วแดงเงี้ย เออ ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย มันโกงดีอะสำหรับผมอะ ผมเลยชอบแบบ ชอบแบบโคตรชอบอะตัวเนี้ย ก็หลักๆก็คือมันโกงอะแหละ แต่มันก็ไม่ได้โกงเท่าเนิร์ดเท่าไบป่ะวะ แต่มันก็โกงอยู่ดี <laughs> เล่นชิลเลยนะตอนนี้ ไป มันจบเกมเร็วไปแล้ววะ เออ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 เอาเข้าไปเอาเข้าไป เดี๋ยวไล่ให้ก็ได้นะ ยังไม่รีบแขวนอะ คือเกมมันนำเกินไปเว้ย สงสาร มา boost speed ให้ด้วยใจดีจัด <laughs> ตีไม้ ตีไม้กดตายยากคืออะไรวะ ฮึบ เรียบร้อย กลับไปแขวนคนนั้นดีกว่า คนนั้นมาบล็อกเสา เออต้องแบบว่าสั่งสอนให้รู้หน่อยไอ้พวกรักเพื่อนจะเป็นยังไง ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เช็คแล้วไม่มีใคร เพราะฉะนั้นอุ้มแล้วแขวนเลย แบบว่า ไล่แบบนี้ห้าเครื่องตึงๆ ไล่แบบดุดันแบบไม่เกรงใจใคร โห ไม่ต้องปาก็ได้มั้ง ฮึบ สุดเอื้อมมือ บูทเลย บูทเลย รีบแขวนเลย รีบแขวนเลย ถึงก็ว้าเสาขาว ถ้าไม่มีใครมาบล็อกก็ไม่หลุดนะ โอเค อันนี้คือเราปล่อยเกมให้เขาไปฮิวกันก่อน ใช่ป่าวะ <laughs> หรือเราเล่นพลาดเอง เออ ช่างแม่งแล้วกัน เอาว่าเรา เอาจริงคือตั้งใจปล่อยให้เขาแบบว่าไม่ได้คุมเกมอยู่แล้ว มันยังห้าเครื่องอยู่เลยเนี่ย โดนไปกี่แขวนแล้วเนี่ย สี่ห้าแขวนแล้วมั้ง ยังไม่ได้ปั่นไฟเลย โอเค พับ กระทืบ เฮ้ยฉีกเลยเหรอ เฮ้ย ตึงเกิน แล้วลงพื้นแล้ว เป็นไง เออ สเต็ปกูมันช่ำไงเพื่อน อันนี้คือแบบว่าเทคนิคขั้นสูงเลย เอาจริงถ้าแบบว่าเราปาโดนแบบว่า ปาไปสี่ขวดแล้วแล้วแบบ มันไม่โดนนิ้วจริงๆ คือผมก็ตีธรรมดานะ ไม่จำเป็นต้องแบบ คือจังหวะไหนมันปาไม่ไม่ติดนิ้วแดงอ่ะ ก็ปาให้ตีธรรมดาไปก็ได้ คืองั้นมันเสียเวลา อันนี้คือผมเรียนรู้จากในแข่งเลย ไอ้พวกโดดหน้าต่างเงี้ย ปาติดหนืดตีอ่ะ อุ๊ย What ได้เหรอ แบบนี้ได้เหรอ เชี่ย โคตรเนียนอ่ะ เออ ได้แหละ โห ไม่มีเสาขาวเลย เสาธรรมดาก็ได้ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาแบบ สิบสองแขวนห้าเครื่องไหม ทำได้เหรอวะ ด่านเนี้ย อุ้ย ถ้าทำได้นี่คือสุดนะเว้ย ด่านเนี้ย คือมาเยอะด้วย ปั่นเครื่องหนึ่งเท่ากับชนะเลยปะ โอ้โห บู ไม่ทัน ไม่แบบว่าปลาไอตัวบูทไกลไปหน่อยเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าปลาตัวบูทแบบใกล้ๆนะว่ามีสิทธิ์ได้อยู่อะ มาดักมันครับ อาจารย์เอ๋วัด เออไม่วิ่งไปห้องเย็นเหรอ อ๋อห้องเย็นมันล็อกโอเคสวย <laughs> จะได้จำไว้ว่าใครโดดมาทางนี้จะได้ลงมาดักทางนี้ก็คือจบ ปั่นเครื่องระเบิดอีกเหรอ โอ้ยแย่แล้วสถานการณ์เซอร์ถือว่าย่ำแย่จัดณเวลานี้ ไม่ใช่เครื่องนี้เหรอวะปั่นระเบิดเครื่องไหนอะ อุ้ยเชี่ยชนะแล้ว อันนี้คือหนึ่งเครื่องวินเลยวะวอต ถามจริง กลับมาเป ไปไหนได้อะ เฮ้ยใช่ก็จัด อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี เรียบร้อย นึกว่ามีไม้ เออก็แบบว่าก็จัดไปหมดแล้วใช่ป่ะไม้อะก็เปไปหมดแล้วใช่ไหมก็คือมันใช่ไง เออ อ้าวตายแล้วเหรอ โอ้ยแต่เท่ากับอย่างนี้เท่ากับเซอร์ชนะเลยป่ะน่าสื่อสารกันแล้วแบบว่าเอ้ยเครื่องหนึ่งเราชนะแล้วเว้ยเพื่อน เออ ไป เนี่ยแบบที่ผมบอกอ่ะก็คือแบบว่าถ้าไม่โดนนิ้วแดงก็ตีธรรมดาไปก็ได้ สุดท้ายมันโดนควันมันก็โดนตีอีกทีหนึ่งมันก็ล้มอยู่ดีแต่เมื่อกี้มันข้ามช้านี่หว่า <laughs> อุ้ย โอ้ เชี่ยมันได้บูทวิ่งไว เอฟเฟกต์มันแบบว่าไอ้นี่กันเหรอ มันไม่สมดุลกันเหรอ ไป แตกแล้ว ตายอีก เอาชัวร์ด้วย โหดเกินไปปะวะ หรือด่านนี้มันเล่นง่ายอุ้ยสองเครื่องเลยเหรอ ตึงไปเป้า ก็คือไม่ฮิวแล้ว no heal แบบว่าปั่นเจนใช่ป่ะเพื่อน เออรีบทำเกม ไม่ฮิวแม่งเลย ปั่นแม่งเลยแล้วกัน ล่าสุด ปั่นตรงนี้เว้ย อยู่แถวนี้แหละ ไปไหนวะ ไปช่วยแล้วเหรอโอเค ปู ไปเลยใช่กระจัดใช่กระจัด อ้าว เอานี่ดีกว่า เมื่อกี้ถ้าไล่คนนั้นมันก็ตายอยู่ดีอะ เอาคนที่แบบมันไล่ยากกว่าเดิมหน่อย เกมมันนำแล้วชิล เฮ้ยเลือกที่เล่นไม้นี้ก่อนวะเจ็ดเค ไม่ทัน เรียบร้อย โหเสาอยู่ข้างล่างหมดเลยเหรอ ทันปะเนี่ย คนนี้ตายแล้วปะเนี่ย ดูแขวนที่เหลือสองแขวนครบสิบสองโอเคคนละแขวนจบ สิบสองแขวนตึงๆไป แต่ช่วงนี้อยากเล่นแบบพวกเกาหลีพวกกระต่ายวะ แต่ add-on แม่งไม่มีแล้วเกาหลีอะอยากเล่นเกาหลี add-on มีชิ่งอะ แต้มก็ไปอัพเซอร์หมดแล้ว โหแล้วเดินเนียนสองคนเลย <laughs> มันเนียนเหรอวะ ไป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  วัดเชิงปะล่ะวัดเชิงปะล่ะวัดเชิงกัน มา มา จะขอดูเชิงเธอหน่อยอะ เออ ฉันเองก็เขย่าแล้วอะ แล้วทำไมเธอยังไม่โดดอะ อืมเรียบร้อย เฮ้ย สุดเกินชี้หน้าด้วย ใช่ก็จัด มุกทำไมใช่ก็จัด ปู เอาไปขวดนี้แหละ แบบว่าเพิ่มความท้าทายไง เวลาถ้าเราปาขวดโดนมันจะแบบว่าติดสตันแป๊บหนึ่งปะ ปู <laughs> ปาขวดแล้วติดตายยากคืออะไรวะ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวเมนผม ความจริงตานี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจากโชว์โหด เออแต่จริงอยากอยากดูแบบว่า อยากเจอเซอร์แบบจุกมันๆนะ อยากเห็นเชิงเซอร์มากกว่านี้ เอาจริงเซอร์เซอร์ เซอร์เซตเนี้ย สี่คนเนี้ยยังไม่ค่อยแบบว่า ยังไม่ค่อยได้โชว์ของอะไรมากเลย มันเป็นเกมของเราเยอะไปหน่อย เออ เพราะว่าเราโหด เดี๋ยวรอบหน้าไปจับไอ้นี่ดีกว่าวะ ไปจับเดอะเลด ดูเชิงเซอร์ดีกว่า เออ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ รอบหน้าเดี๋ยวเอาเดอะเลดมาเล่นแล้วกัน เอาจริงเดอะเลดต้องเซตด่านปะ ถ้าไม่เซตด่านมันไม่มันอะ ด่าน ดี แอล ซี มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ ก็ <coughs> สำลักน้ำ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ